ไปละไปละเด้อสูโบยูละเด้อ อุ้ยแม็กลาเรนไอ้เหี้ยใช่ปะ อุ้ยแลมโบเหี้ย ไปเอาแลมโบก่อนแล้วกันใช่ปะ เฮ้ยอย่าให้มันพังเด้อสู โอ้เฟอร์รารี่ <laughs> เฮ้ยแลมโบเฟอร์รารี่แม่งหนีมาหลบไปไอ้หนุ่ม ภารกิจวันนี้ก็จะ ไปฆ่าคน นี่โอ้ได้ดาวหนึ่งแล้วไอ้เหี้ยมาดิ แลมโบ เก็บสามมาดับฟักโอ้ย ผมต้องขับเบาๆแล้วไอ้เหี้ย โอ้ได้ดาวเดียวเอวเอ้ย ลิ้นพันไปหมดแล้วโทษทีละกัน มา โอ้ยตำรวจอยู่ไหนจ๊ะ ผมไม่มีปืนว่ะกระสุนผมไม่มีโอ้โหอุ้ยรถแรงรถที่มาแซงเกิดร้อยดูดูดูเป็นไงแหม โอ้โหเหินอวกาศ กูไปไหนเนี่ย ปุ๊บ นี่โอ้ยไม่โดนนี่ <laughs> Motherfucker ผมต้องแบบไปหาคนละ เฮ้ยโอ้ลัมโบ มาอีดอก จะหนีไปไหน มาสิจ้า มาสิจ้าอีดอกมาสิจ้ามาสิจ้า มาสิจ้า กระทืบกระทืบกูอยากเจอตำรวจวะ มาสิจ้าตำรวจอยู่ไหนวะ มาไป ผมไม่มีปืนว่ะ ผมอยากได้ปืนว่ะ ไม่มีกระสุนสร้างแม่งเถอะ จะเอารถนี้แหละไล่แม่งฆ่าแม่งให้หมดหมดเบืองเอาขึ้นดิเออ ชิวจัด ดูดู ดูโปรโมทของพี่ ปัง ไม่โดนไม่โดนถอยมาถอยมา เจอละผมเจอตัวละ ไปขึ้นสวรรค์เถอะไอ้เหี้ยมึงอะ เอ้าทำไมผมไม่ได้ดาวเลยวะมาเถอะ เก็บให้หมดเก็บสอง เก็บสามโอ้ยโอ้ยเหี้ยแม่ง โอ้โหรถผมโอ้ยเหี้ยแม่ง เลือดกระชาด ถ้าในชีวิตจริงนี่แม่งกูแม่งแบบโดน เยอะเฮ้ย แม่รถมันเยอะจังวะอุ้ย เบนซ์ โอ้ยเชี่ยเอ้ย ปอเซ่เฮียรถอะไรวะ เอ้ยดูอุ้ยเฮียแม่งรถหรูโคตรเยอะเจ็ดแม่ รถอะไรวะไอเนี่ย เบลลี่ใช่ปะเนี่ยจะโดนลิขสิทธิ์ปะฮัลโหล พูดมัวจัดตอนนี้ เอามาคันไหนวะ คันนี้ละกันน่าจะพอสน่าจะอะไรนี่แหละพอเซ่อะไรเงี้ยถ้าจำไม่ผิดนะผมไม่รู้เกี่ยวกับรถเลยทุกคน ไปกันต่อซิ่งกันต่อ เก็บสอง จะไปไหนเหรอจ๋าแม่สาวน้อย โอ้ย เฮ้ยเหี้ยจะลงรถเพื่อ นี่เก็บสองเป็นไง เป็นไง รถพี่แม่งโคตรแรงอ่ะ รถพี่แซงเกินร้อยเด้อ โอ้ยโอ้ยเอีย กูโดดลงเพื่อ ปะเหี้ยดาวเดียวเองเหรอวะ กูยังไม่ได้เจอตำรวจเลย มันทำยังไงวะถึงจะได้แบบ5 ดาวอะต้องเฮี้ยจริงๆใช่ปะอุ้ยโอ้รถกู คุณตำรวจอยู่ไหนคุณตำรวจอะอยู่ไหนออกมาสิจ๊ะไอ้คันซีค่ะ มา เชี่ยวขับรถโคตรเอ๋อ ผมต้องยิงคนใช่ปะฮัลโหล2 ดาวละไอ้เหี้ยมาดิตำรวจอยู่ไหน มาจับพี่สิจ๊ะเก่งจริงอะ โอ้กูขับรถเชี่ยมากโอ้โหรถกูพังเลย ไม่เป็นไรโอ้ย โอ้โหขับรถโคตรเหี้ยโอ้ยเหี้ย จะอ้วกไว้เหี้ยกูขับรถอะ เปลี่ยนรถคันใหม่เถอะ ขโมยรถเลย ไหนล่ะตำรวจอะยังไม่เห็นสักคนเลยโอ้โหกูจะฆ่าตำรวจมาดิ อุ้ย เอ้า ยิงได้ด้วยเหรอไอ้เหี้ยอยู่ในรถแม่งยิงได้สิ เกิดใหม่ละ แป๊บหนึ่งนะเขาทำยังไงวะทุกคนแบบ ไปซื้อกระสุนอะทำยังไงวะ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะเนี่ย เนี่ยเหรอวะ ไป ผมจะเป็นเอเย่นเอ้ยไม่ใช่ดิผมจะเป็นนักฆ่า จะไปซื้อปืนก่อนนะ แต่ก่อนอื่นผมต้องแบบขโมยรถไอ้เหี้ยรถอะไรวะ โอ้มีแต่รถดีๆนี่ว่ะขอละกัน ขอคันนี้ละกันโอ้ดีเหยียดแม่ไปละจ้า เอา โอ้ยกูจะโดนจับมันเนี่ยขับรถดีๆหน่อยนะครับ โอ้โหรถเจ๊แม่งแรงจัด แรงแรงแรง โอ้ไอ้เหี้ยไม่ดูเหี้ยอะไรเลยไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์มัวจะดูแผนที่เหี้ยทางไหนวะ เอ้ยเหี้ยกูเล่นอะ GTA ไม่เป็นนะกูจะบอกอะไรพวกมึงให้นะ จะมาด่ากูนะเหี้ยมึงดูการขับรถของพี่ ต้องขอโทษขออภัย ที่ทำให้ผิดหวังโอ้ยเหี้ยกูจะถึงเปล่าวะ ดูจากทรงวันเนี้ยทั้งวันกูน่าจะไม่ถึง <laughs> ออกไปดิเอ็งโง่อยู่ไหนวะ ถึงแล้วเหรอ อยู่ไหนวะ อันนี้เหรอวะ เฮ้ย เฮลโล ว่าไงฮัลโหล กูกดตัวไหนวะ no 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 อ้าว กูต้องกดตัวไหนวะ ทุกคนผมต้องกดตัวไหนผมไม่เคยเล่นจริงๆนะเนี่ยเอ้ยโจรเหรอวะ อุ้ยอุ้ยใช่ไหมยิงกันเดือดเลย ผมไม่มีกระสุนปืนอะ ไม่ได้ยิงคุณ เฮ้ย เย้ยแม่ง เกินไปบ่ดิสู มันเอากูตายเลยเหรอวะ มันซื้อปืนยังไงวะทุกคน กูเริ่มหัวร้อนละกูเล่นไม่เป็นจริงๆนะเว้ย มาไปกันต่อ จะอ้วกว่ะ กระโดดกระโดด วิ่งวิ่งวิ่งแบบพี่ตูนวิ่ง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 โอ้ย อ้าว เข้าไปได้เหรอวะ ไอ้เหี้ย ตายแล้วเหรอเก็บกระสุนยังไง เก็บได้ปะเฮ้ย no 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 มันจะขึ้นรถเฉยเลย ยังไงวะสุ มันเก็บปืนยังไง สัตว์เอ้ยเอ้า มันบอกว่าอะไรพีทคัมแบ็ก โอ้ยกูเราหัวร้อนไอ้เหี้ยแม่งเล่น GTA ไม่เป็นไอ้สัตว์ ต้องฝึกเล่นแล้วล่ะจังหวะเนี้ยตำรวจ อยากได้ปืนว่ะตอนเนี้ยอยากแบบ ขโมยรถตำรวจเอ้า เฮีย ภาพตัด ไปละจ้าได้ดาวได้กี่ดาวดาวเดียวเองเหรอวะ เออกูจะตาย ไปก่อนเด้อสูกูจะตาย ขโมยรถตำรวจ กูรถตำรวจก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย แล้วกูจะไปไหนก่อนอื่นโอ้เหี้ย กะว่าจะชน มึงจะไปไหนอะพ่อหนุ่ม รถตำรวจมันแซงเกินร้อย โอ้ my god แม่เท่าจะไปใส่ อาเด้อ โอ้ยสูง ได้2 ดาวละไอ้เหี้ยต้องพ้น มา อุ้ยอี แม่งขับรถแม่งโคตรมั่วจัดอะ ถอยถอยอุ้ยตำรวจข้างหน้าแน่ต้องมาทางนี้ รถตำรวจเหินฟ้า โอ้ยกูจะเหิน วู้ เหินไม่ได้คน รถตำรวจไล่รถตำรวจไอ้เหี้ยมาดิมาดิมาดิ กูอะขับร้อยอยู่แล้ว มาดิจ๊ะ มาสิจ๊ะ หลบไปดิ กูจะเอารถตำรวจฆ่าคนให้ดูไอ้เหี้ย นี่เป็นไง เป็นไงความกูโหดเป็นไง ไอสัตว์แม่งมั่วจัดตำส่วนละมุนไอ้เหี้ยที่เดิมปะเนี่ย กูทำยังไง พ้น กูพ้น เหี้ยทำเหี้ยอะไรวะจัด ผมจะเหินทะลุฟ้า ปัง โอเคนะครับจบคลิปเถอะ